โอเคครับเดี๋ยวมาดูอันบนดอนบ้าง เนี่ยถ้าเปิดนี้โค้งผมหน่อย เนี่ยครับ รีวิวกองดีกว่า มออินเตอร์ด้วยนะ ปึ๊บเอาทองขาวแล้วเอา
เนี่ยโตแม่งเด้งอยู่เมื่อก่อน
ฮะ อะไร
เมื่อก่อนนี่เด้งอยู่ ดู
เออ
เนี่ยนี่เด้งอยู่วะเนี่ย
เป็นไงมันยังไหม้อยู่หรือไง
เออ
ดูครับ
ตอนนั้น เด้งอยู่
เนี่ยมออินเตอร์ฮะ ดูข้างใน อันนี้ซื้อตั้งห้างนะที่พี่ผมบอก 6,000 กว่า ห้องรถบรรทุกครับนี่อันนี้เบอร์ติดต่อครับอ๋อเห็นป่ะ สวยมากครับ นี่ฮะ ทีเด็ด อันนี้สปริงช่างโปนะรอบ 4,500 ที่พี่ผมใส่เนี่ย นี่ครับ ค่าต่อครับนี่ใครจะดูได้ครับ ดูครับอันนี้ค่าต่อครับ แล้วก็นี่ครับตรงสวยมากครับ ข้างๆนี้นะ นี่ครับดูข้างในครับ ดูครับเห็นไหมครับ ใหญ่มากครับนี่อันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำเนี่ย จะไปทำที่เดียวกับนี่แหละนี่ครับมออินเตอร์ เพราะดีคือมันเย็นครับ ที่เขาใส่ๆกัน ความร้อนไม่ขึ้นเลยครับผม สบายมาก แล้วก็เทอร์โบชังกี้นะ สูตรเดียวกับผมเลยแล้วก็โครงล่าง ตัวเดียวกับผมเหมือนกัน เนี่ยครับดูรอยเชื่อมครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวให้น้าผมปั้นอันบนดอนนี่ ผมลองปั้นแรงครับใช้ได้เลยและไม่ร้อนนะครับนี่ มออินเตอร์ย้ายกองมานู่นครับ ซื้อมา ติดนี่ครับ เดี๋ยวรอดูคันผม <laughs> โอเคครับผมจะให้หาผมปั่นให้ดูครับแนวทางสวยมากครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยสั้นหน่อย บนดอนครับ แรงมากครับ เป็นอินเตอร์มา พอดีครับความร้อนไม่ขึ้นครับ ดีแล้วยังครับ เนี่ยคันนี้สุดๆแล้ว สุพรรณนะ <laughs> พี่ผมแต่งทุกอย่างแล้วครับ ดูครับตรงสวยไหมครับลองดูได้ครับ แต่ก็5 ล้านทำมาหน่อยครับ แต่ข้างบนก็เหนียวเหมือนกันนะทุกคนเห็นดินอย่างเงี้ยนะ ฟังเสียงครับนิ่มๆเลย อันนี้หนาสามเหลี่ยมนะครับ อินเตอร์ชุดกอง นั่นแหละของเลด เท่ๆเลย ถ้าใครห้าแบบอยู่ดูได้ครับ หรือปะ <laughs> นั่นได้เลยครับดูแต่ให้ร้านเขาทำเอา แนวทางไม่ใช่ครับแนวทางดูว่า ตัวน้อยครับที่มีคนทำแบบนี้นะ625แบบยะครับ ดู ครับเสียงนิ่มๆเลย เหยียบคือมาเลยครับ สปริงล็อบ4,500เหมือน60ผมเลยทั้งปูเหมือนกัน คันเร่งเบามากครับ คออากาศใหญ่ ดูครับคนขับประจำให้นานน้ำขับประจำ ไปสบายเลยครับลื่นหูลื่นตาเลยดูเขาขับใช่ไหม ครับเนียนนะครับเนียนกริบ และใบเปรี้ยมาไหม้ด้วยครับ ใบละ95 บาทเนี่ยพี่ผมบอกนะ ลืมชื่อแล้วเนื้อเรียกดีมากครับ โอ้โหคุณสิบเลย ดูครับ รอๆเลย คันนี้เขาเอามาเน้นปั้นอย่างเดียวนะทุกคน ดูครับดูกองครับ เท่มากครับล่อมากคันนี้ ติดไฟเท่หน่อยเลย เพิ่มไฟแต่ง <laughs> ดูครับ ใบละเอียดมากครับดูครับ ออกละเอียดมากครับนี่ขนาดดินเหนียวแล้วทุกคน เพิ่งเกี่ยวไปครับผม เลยเอาเลยปั้นเลย อยู่ล่างวัดสมอลมครับ จะเสร็จแล้วครับผม ฟังเสียงเหรอครับ นิ่มๆเลย ตอนนี้สุพรรณเข้าเริ่มไม่สนใจน้ำท่วมแล้วครับน้ำลดทำต่อเลย คนตามนะ เพื่อนเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอายางจะค่อยล้างค่ะ อุ้ย เสร็จแล้วครับอันนี้ ดูฟังเสียงครับนุ่มมากครับใส่ท่อพักนะท่อพักนอกนะครับไม่ได้ข้างในติดกระโบนะ ท่อพักติดท่อนะครับ แต่ก็จะเสียงวีเสียงโบจะน้อยหน่อย เสียงวีจะไม่ค่อยได้ยินครับ เพราะเราไม่ได้ท่อต่อตรงไง เพราะเรามีหม้อพักด้วย แต่ save เครื่องไว้ได้เยอะครับเสียงนะ ดูฟังครับลองฟังเอา ปกติไปดูอีกคลิปนึงที่ผมถ่ายท่อดังกว่านี้ครับ เรียบร้อย เสร็จไปแล้วครับ มีอยู่2คลิปเดียวคลิปลุยลมกับคลิปนี้ครับ ผมยังไม่ชินกับรถคันนี้ ต้องมาขับบ่อยๆชินครับ <laughs> ชินกับรถตัวเอง มาลองดูพวกอินเตอร์พวกอะไรครับจะได้เป็นแนวทาง ข้ามตรงนี้นี่เอง ดูครับลากออกลากออก เกมผมขับไม่ได้ลาก <laughs> ขึ้นตรงเลี่ยมพอดี โอเคครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผม คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ